ไม่ต้องดำให้ไวอย่างใครเขา จงดำเอาเท่าที่เราจะดำไหว
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
มื้อนี้เนาะสิมาดำนามื้อแรก หลังจากที่วอร์มมาหลายมื้อแล้วพี่น้องมื้อเช้านี้ก็พากันลกกาเนาะพี่น้องตอนแรกว่าสิพากันมาดำ
ไม่ว่ากระจักตอก
<laughs> แม่ว่าจักตอกมัดกา
อัน สี่ร้อย สี่ร้อยแล้วว่าสิพ่ออะไรสามไห้เนี่ยสี่ร้อยในไดมื้อนี้นะ
สี่ร้อยตอก กะว่าสี่ร้อยแหวนมัดเนาะเพิ่นว่า
เดี๋ยว สองมัดอันนั้นอีกเอามัดไปมัดเพิ่นก็สิได้สี่ร้อยมื้อนี้แม่ว่าจักตอก
น้องโตเกียวสิมาส่งชาเขียวเติมพลังก่อนดำนาเนาะพี่น้องส่วนแม่ว่าแหละเอาโยเกิร์ตให้เพิ่นกินบอมก่อนนะแม่ เพิ่นกินหวานบ่ได้กินโยเกิร์ตรสธรรมชาติไปเลย มีประโยชน์นะแม่กินเลย นี่สิมาส่งชาเขียวพี่น้อง ดีดแน่นอน สิบ่ส่งเข้มปานใดเนาะอย่านอนบ่หลับ เข้มหลายกาพี่น้องเอ้ย นอนไม่หลับ
เปาพร้อมแล้วครับ พร้อมลงดำนาแล้วครับ หลังจากที่พักผ่อนมาหลายชั่วโมง
บ่ลง
<laughs> น้องอยากดำนาเด้น้อง
เรียบร้อยแล้วพี่น้องชาเขียวนี่ เอาใส่ไปแบบนี้เลย นี่เต็มกระแป้งอันนี้เลยพี่น้อง สำหรับวันนี้ห้าบ่เฮ็ดเค็มเด้อพี่น้องเพราะว่ามันสิดีดมันสินอนบ่หลับมื้อแลงอะนะไปพี่น้องนี่มามาซิมนำกันบัดนี้ว่าพอดีหรือเปล่า มาเติมพลังก่อนลงดำนาพี่น้องลองซิมเบิ่งว่าพอดีไหม อือหือ อือหืออร่อยขนาดนี้ไม่ชิมแล้ว อือหือ อร่อยมาก พี่น้องเลยแซ่บ มีพลังดำนาแล้วบัดนี้นะ ใส่น้ำแข็งเยอะๆเราชอบ
สบายดี
มามาพี่น้องให้น้องน้อยซิมชาเขียวดู เป็นยังไง อร่อยไหม
อือหือ
ร่อยนักเนียน <laughs> ร่อย โอ้โห ร่อยมาก
เจ็ดโมงจะขึ้นพี่น้องมื้อนี้
<laughs> เพราะว่าดีดชาเขียวพี่น้องเมืองชาเขียวเต็มอันนี้เลย ไปไปลงดำนาบัดนี้พี่น้อง
ไป เมฆครึ้มมาคือฝนสิตกได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามื้อนี้นะฝนยังบ่ตกจักเม็ดพี่น้องเอ้ย โตเกียวกับไปขนเอากากับสาวซุกเนาะ โอ้ยเมื่อยเด้พี่น้อง <laughs> ไปไปไปโตเกียว ดีดแล้วบาดนี้ สิดำให้ได้เท่าที่เฮาสิดำได้เด้อพี่น้อง อย่าตั้งความหวังหลาย <laughs> ดำหน้าให้ใหญ่ปีแรก มาให้ตั้งความหวังเยอะนะ เฮาสิคาดก่อนประมาณครึ่งหนึ่งเนาะพี่น้อง <coughs> อบอ้าวมากวันนี้ แต่ดีที่เพิ่นยังบ่แดดให้ได้พี่น้องเอ้ย เอามาเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาดำหน้ามื้อแรกเนาะ
อย่าว่าบ่ส่วนเด้อพี่น้องมาเลย
มามามา
ดำนานํกัน
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ดำนา
กำลัง ลุยพี่น้อง
อืม
รู้สึกว่า คักๆได้ดีพี่น้อง
คักแล้วมันใหญ่
คักย้อนหยังย้อนยังบ่ได้เมื่อย ย้อนหากระลงพี่น้องมันคืออันดินนุ่มๆอ่อนๆจะดอก
มื้อนี้ให้มันดีดพี่น้องกินชาเขียว
กินชาเขียวเติมพลังแล้วมีพลัง
เดี๋ยวนี้หาหนึ่งทุ่มมันยังบ่ได้มืดได้พี่น้อง
ยามนาเนาะ
ยามหน้านานค่ำเลย
ยามเกี่ยวข้าวแล้วค่ำไว้
ยามเกี่ยวข้าวนี่ห้าโมงค่ำแล้ว
สู้สู้สู้พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งน้ำกันว่ามื้อนี้เฮาสิดำได้ครึ่งหนึ่งบ่ หรือว่า
ดำนี่ก้าเบิดนี่
หรือว่าสิแล้วเลย
สิได้บ่
ดำเบิดก้าเนี่ยพี่น้องก้ากันหลายเติบอยู่
โอเค
พ่อบ่ให้นี่เนาะกาเฮาลกเซาเดียวพี่น้อง
น่าสิพออยู่ดอกเนาะ
มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องสิได้ ส่ำใดไปละดำนามื้อนี้เนาะให้บักใหญ่ๆหนึ่ง
เพราะว่ายังบ่เคยดำให้ใหญ่เฮายังกะบ่ถึงเนาะ
แม่น
ว่าสิได้หลายบ่หรือว่าสิได้น้อย สิแล้วอันอยู่บ่มื้อนี้ตอนแลง
ดำจนค่ำพุ่นละจะ ขึ้น
คันรู้สึกไม่เมื่อยนะให้ไปจิบชาเขียวพี่น้องเพราะว่า <laughs> ทรงไว้หลายอยู่ <laughs> แต่ว่าข้อเสียก็คือนอนบ่หลับเด้อพี่น้องกินหลาย
นอนบ่รับมื้ออื่นดำนาต่อ
<laughs> แฮงเมื่อยกว่าเก่าเด้อนอนบ่หลับ
เรื่องอ่อนนะอ่อนอยู่
พออ้ายเพิ่นคัดไถให้แล้วเพิ่นเมื่อยเพิ่นพักผ่อนพี่น้อง
แม่น
ท่านผู้ใดอันใจกล้าเป็นใจกล้านะพี่น้อง
เออมันสิดำไว
ให้ดำไว้
เอาไปเบิ่งเขาเจ้าดำหั่นนะพี่น้องคือคักๆแล้ว
รอดทุก
พระเจ้าใจกล้า
ผู้เขาเจ้าใจกาเป็นนะเนาะ
แม่นมือหนึ่งนี่ใจกล้าออกมาแบบนี้
อืม
ข้างนี้นะถ้าจะเอาลงดำนี่มือนี้ใจออกมาเบิ่งเนาะ
พี่น้อง
พี่น้องเบิ่งนะลูกบิ๊กดำหน้าน้ำนะ
พี่น้องว่าไงอยู่ผมมาโซนอันรถกล้องขาเธอทุกแล้วพัดมันคือจะมาดำหน้าซอย ไล่ให้ขึ้นเขาบุขึ้นค่ะ
ลูกดิ๊กไปแม่เบิ้งเอาไม้แส่มาตีก่อนพี่น้องเลย
มาลอดกล้องขาจะมาดำหน้าซอยบ่บัดนี้ดุกดิกขึ้นแล้วว้าย
ลูกดิ๊ก
เบิดเบิดเบิด
เบิ้ง
ลูกดิกขี้ดื้อเนาะ
ที่ดื้อได้ไหลกับโบไป
ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว โอ้เหยียบต้นเข่ามันไปแล้ว
ไปไปไป
มามาพี่น้อง ถ้าแม่นเฮาอันกาเฮาค่ะเพิ่นเอิ้นหยังก่อนโน
ทอม
ทอบทอบกาดีๆค่ะเฮาสิใจกาง่าย
ขอบกา
นี่
ป้าพี่น้องเบิ่งต้นกันมัดกาตัวนี้เรียกว่าใหญ่
แม่นไก่ของเขาอีก
สูงแห้งโอ้ ฮอดกลางขาเลย
งาม
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
อืม งามขนาด
ทั้งขาวทั้งงามวะ <laughs> เขาเนี่ยตัวที่ว่ามันห่างกันอยู่กาค่ะเป็นกอค่ะค่ะนะ กอแบบกอใหญ่พี่น้องถ้าเบิ่งหน้าเขาดำเนี่ย จะเป็นยังไง
ดำหน้ามันก็ต้องได้กองก้นได้พี่น้องเอ้ย <laughs> บ่แม่นสิบ่มักก้นกองก้น
ถ้าเป็นผู้บ่าวบ่มักคน
ผมมาคนกองคนดำหน้านี่แล้วนะเขาจะได้นอนลอยดำบนอ่ะ
เออ
บ่มักกะยาดอกพี่น้องเอ้ย
บ่มักก็จำเป็นแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
ไผบ่กองก้นดำหน้าแน่ ถ่ายรูปไม่เบิ่งหน่อยเด้อพี่น้อง
เขานอนดำเลย เขาเจ้านอนดำมันได้เห็นว่า <laughs> ผู้สาวบ่มักคนอันดำหน้ากองก้นวะเบิ่งว่านอนดำก่อนวะ
เมื่อวานนี้เขียว
ว่างบ่มีน้ำนี่กะ อยากอันนั้นหน่อยหนึง
มองน้ำดำย่างนี่
ยิกบ่อยาก อืม
ไม่ค่อยฟักเอา
แบบเฮาได้เฮาอัน ดูดน้ำขึ้นมานะพี่น้อง
คันบ่ดูดน้ำใส่ยันยังบ่ได้ดำพี่น้องเลย อันนี้ดูดน้ำใส่จืดๆเป็น
แล้วมารอลุ้นนำกันว่าฝนสิตกมื้อใดเนาะ
เบิ่งพี่น้อง ดำหน้าโน่นอหลีขนาดนี้นะ โน่นโน่นว่านี่บ่มีน้ำแถวแคมกับบ่มี มีเป็นบางบ่อนเนาะ
เอาไปไปไป
ดำหน้าโน่นฮะ
ดำต่อดำต่อ แต่นั้นมันสิบ่แล้ว
กำลังดีดเลยน้องน้อยวะพี่น้องสิไปดึกซาเขียวอีกน้องน้อยวะ
ตอนนี้แดดประมาณสี่โมงกว่าๆเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวเพิ่นสิถามว่า เป็นอย่างเฮาคือดำไปแบบนี้ เพราะว่ามันโนนว่านี้ถ้าเฮาเหยียบมันให้แน่นพี่น้องให้สีดำบ่ได้ก็เลยว่า
แม่น
ดำไปแบบนี้ เฮาจะบ่ได้เหยียบให้มันแน่นกว่าเก่า
พังเพลงแห้งเมื่อยตื่มพี่น้องเอ้ย
อืมพังวิทยุแม่หว่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นเว้าเรื่องบวงสรวงอยู่นครพนมเจ็ดวันเจ็ดคืนว่ะพี่น้อง
บ่แม่น วันที่สิบวันที่เจ็ดหาวันที่สิบสาม
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามก็เจ็ดวันเจ็ดคืนนั่นแหละ
เอาบ่
ใช่
ไปไปดำดำดำ ตัวเกียวดำหน้าโน่นเด้อพี่น้อง โน่นอีกบ่หึงดอกเนาะ
เออ
บ้าดแน่นอนอหลีพี่น้องสามใบเท่า แน่นอนอหลีสามใบเถา ใกล้เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย
หกโมงแล้วแน่นอนพี่น้องเลย
ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงสิบเก้านาที
ค่อยแต่มันบ่ฮ้อนปานใด
สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีตอนนี้
มีลมพี่น้องเลย ดำทำนี่แหละพอดีครับไม่ร้อน แต่ว่าเครื่องเนี่ยร้อนแล้ว เครื่องดำนาเนี่ย อากาศแล้วไม่ร้อน
รับจ้างดำนาทั่วอาณาจักรว่าฉัน
โอ้ย อ๋อนะจักตัวเองมันแล้วก่อน
ฝนที่มาแล้ววันนี้
เออลมคือผลสีมาเลยพี่น้องผู้ อ้าวคนก็สิปิวแล้ว
จะพาปิวได้เลยดำนาซอยเดี๋ยวมันแล้วก่อน
เพิ่นว่าในคลิปอันเหมือนตัวใหญ่ๆเนาะวะตัวจริงตัวเล็กๆว่ะ
ใช
เบิ่งแต่ลมพัดมันอยากปิวแล้วพี่น้องเลย
่
คิดเอาซำนั้นแหละ ในกล้องนะเขาถ่ายไกลมันคือตัวใหญ่เด้
คักแน่แน่นอนสามใบเถาเฮา
เอาให้แล้วโลดพี่น้องมือ
แล้วแน่นอน
เอาแบบเรือไปโลด
เอาเรือไปเลยเนาะ
คืองูนี่เมื่อยกะเรือไปเลย
เมื่อย
โอ้เป็นน้ำชาเขียวอะไรได้หนูเว้ย
แม่น
บ่ได้เมื่อยปานใดพี่น้องกินน้ำชาเขียวโลดดี คักขนาดมื้ออื่นเอาอีก
กับบ่แดดปานใดเนาะ
อืมมื้ออื่นส่งแต่เช้าเลย กินแต่เช้าโลด ลกกา
เย็นสบาย
เด้วิทย์แล้วบัดนี้วิทย์วังหน้าโนนล่ะ ไปดำว่ามีน้ำแล้วบัดนี้
สาวเซโนดำหน้าน้ำแล้วได้บาดนี้ โตเกียววิทย์หน้าโนนแล้ว ทบิดลงน้อยว่าหน้าให้นี่นะสองมือวะ มันดำไปดำมามือนี่แหละพี่น้อง ไป ดึกดึกดึก เดี๋ยวว่าได้ดูดน้ำใส่ได้แล้วฝนที่ตก
<laughs> ลมคือฝนสิมาเลย
เนาะ
มาก็มานะ ดำมืออื่นอีก
เนาะ
จะไม่ได้ดูดน้ำ จะได้ไม่เปลืองน้ำมัน
เย่ พี่น้องเห็นบ่ลุงกินน้ำทางหลังเอ้ย <laughs> หลงเอามือสิ
โอ้ยอย่าซีเด้
คนมาดมรถ
<laughs> จกกดเอาเกาแล้ว <laughs> เอาก็เอาเป้าก้นเหม็นซะด้วย
ลุงลงกินน้ำพี่น้องเอ้ย บึดบึดจำบึดจำบึดจำบึด
ฝันสวงเฮือเนาะ
เรามันเก่งอยู่แล้ว เก่งอยู่แล้วตอนแรกนอนบุบูเรื่องเลย รุ้งเจ็ดสี
มณีเจ็ดแสง
ครับผม
ทุกคนน้ำมีแบบนี้นะ ถั่วไปเลยค่ะ
สุดยอด คือสิเลี้ยวไวเนาะ
ดำคักอยู่เลย
อืม พอดังมาเลยได้
หัวเป็นดินแล้วบ่ โน่ บ้า ปิดละ
อืม ใกล้สิแล้วละเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สู่ชีวิตแห้งพี่น้องเลย
แน่นอนอะลี
ก็ต้อง
แล้วเสยเนาะ
บ่อยากคิดสภาพมื้ออื่นเช้าเลยเนาะ
แม่น
ย่างสิบ่ได้ตอนนี้ค่ะ
ตอนที่ลูกปวดตนปวดตัวขนาดเลยล่ะ
ลุกบ่ได้แท้ๆ
พร้อมฟังคำคมหรือยัง
คำคมอย่าง
ไม่ต้องดำให้ไวอย่างใครเขา จงดำเอาเท่าที่เราจะดำไหว ท่าที่ดำไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร <laughs> โตเกียวโตเกียวหาคาดหวังได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้คาดหวังว่าสิดำให้แล้วบ่โตเกียวดำให้ไว
โอ้ยยืนก็สิบ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปไปไป สามใบเถาเฮานี่มันสุดยอดอหลีพี่น้องเอ้ย
บ่คิดบ่ฝันเลยว่าสิแล้วให้นี่
แต่ว่ายังเกี่ยวตั้งเจหน่อยหนึ่ง
ขอบ ขอบเพิ่นนั่นแหละ
แม่น
ต้องแซมขอบ
น้อย นั้นมันแข็งเลย ต้องได้ซักลุ่งมืออื่น ประมาณสองมัด แถววันที่คาดแล้วนี่ค่ะเกี่ยวดำมาแล้วเลยพี่น้องมันสิแข็ง
เอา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 เพื่อดำแล้วนี่หกโมงครึ่งเลยพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ก็หกโมงกว่าๆละ
แม่น
อันนี้มันหายแหงพี่น้องเลย
ยุงจนมาหาละกินนี่ยุงลงทุ่งนาอีก
ไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขา
เราไม่มีปีก
จงบินเอา
อ้าวเห่าผู้ใดบัดนี้
เท่าที่เราจะบินไหวฮึบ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 คันบ่กองก้นดำหน้านี่คือสิบ่แล้วพี่น้องเอ้ย
ล่าสุดนำนะคะทุกพี่น้องเลยว่า ปวดหลัง
มื้ออื่นมาอัปเดตอาการ
ดำนามื้อที่สองพี่น้อง
แต่ว่าตื่นสวยพี่น้องเอื่น
มื้ออื่น ยันลุกบ่ได้ดู
ลืมตื่น เพราะว่า
ลืมตื่นเข้าไปแก่เอาพี่น้อง
ไม่หวานเราเป็นคนแก่
โชว์ผลงานพี่น้องเอ้ย
แนมสุดลูกตาเลย วันนี้นะกูไม่ได้คาดหวังว่าจะดำเสร็จหรอกวันนี้อ่ะเดินไม่ได้ <laughs> กูไม่ได้คาดหวังเท่าไหร่โอ้ยพี่น้องเอ้ยปวดเบิดขานี่หัวเข่านี่ข้าเจ้าอย่างเมื่อแต่หน้าอังเป่าดุกดิกอย่างเห่าข้าเจ้าพี่น้องข้าเจ้าก็หากับเมื่อแต่หน้าคือกันเฮากับพอดีสำเร็จให้นี่ถือว่าสุดยอดดีหลีบ่คิดเลยว่าสิแล้วน้องน้อยว่าสองมื้อน่าจะแล้วป๊าดโธ
สุดยอดพ่อแม่พี่น้อง
เจ็บปวดแอวแล้วก็ปวดวางนี่ฮะนะวางอันนี้พี่น้องนี่วางขาวางนี่ตึงเลยเนาะ
เอาวันนี้เราจะพากันไปอาบน้ำล้างตัวโตก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวลาวเซโนfamily เด้อ
โดยการบอกข่ามโฆษณาเด้อพี่น้องเผื่อมีกำลังใจในการดำนามื้อที่สองมื้ออื่น
พบ โดยการ โอเค
สบายด
สีบายดีบ๊ายบายแต่ว่าให้นี่คือจะไข้แน่
บ๊ายบาย
เมื่อยแห้งพี่น้องเอ้ยลกกากากันแล้ว
รับคักรับแน่เป่าเอ้ยไปเมื่อลูก
เมื่อ
เป่า
เมื่อลูก
เมื่อเมื่อลูกไปตื่นตื่น เป่าตื่นลูก
เมื่อ
อังเป่าตื่น
เมื่อ
เมื่อได้ลูก
เป่า
มือแรงดำหน้าได้ลูกเอ้ยนี่ลูกกาได้หลายแล้วนี่ลูก
ไปเมื่อลูก
ไปเมื่อเมื่อ
เมื่อลูกนอนไหน
ป้าเห็นเด็กกับบ่ตื่น เป่าตื่นลูกเป่า